วันนี้ครูจะพานักเรียนทำ ขนมนมชีสนะคะทำมาจากนมโรงเรียนนะคะ เมื่อกี้ให้ดูรูปแล้วน่ากินไหมปสาม อ่าเดี๋ยววันนี้จะพาทำส่วนผสมมีอะไรมีอะไรคะเนี่ย อันนี้เรียกว่าแป้งข้าวโพดนะคะแป้งข้าวโพด อันนี้คือ น้ำตาลทรายแล้วก็มีอะไรเอ่ยไข่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร เอกไข่เก่งมากอุปกรณ์มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยววันนี้จะให้นักเรียนทำอ้อสิ่งที่ลืมเลยสำคัญเลยเพราะว่าเราทำ อันนี้คือ ชีสนะคะชีส เดี๋ยวครูจะพานักเรียนทำนะคะพร้อมหรือยัง ขั้นตอนแรกเราจะเอานมโรงเรียนเทลงในชามทั้งหมดห้ากล่องนะคะ อ่าเทเลย เทลงดีๆ บีบเลยนะคะ
เอาทัพพีไหมคะคุณ
ดีๆ อ่าบีบลงเลยเอามาอีกค่ะ หยิบมาเลยหยิบมาเทเลยค่ะ อ่าต่อไปไข่แดงค่ะเอาไข่แดงเทลงไปในนมนี้ อ่าเทลงเลยค่ะ ไข่แดงสี่ฟอง ต่อไปน้ำตาลค่ะเทลงเลย คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วถ้ามันเข้ากันแล้วเราจะไปตั้งไฟ อุ่นๆนะคะ ดูหน้าแต่ละคนลุ้นมาก
เอาเฉพาะไข่แดง
ตั้งไฟอุ่นๆคนให้เข้ากัน
ยัด ยัดเฮ็ดส่วน
ทุกคนกำลังลุ้น
อ่านมาเด้ออย่าเทใส่คู่ด้วยนี่ อย่าเรียนส่วนอันเอียงก่อตาล
ไม่เบียดมาลูกไม่เบียด
เฉพาะไข่แดง ฟิว
จักอันพี่อ่อน
เอามาใส่โหลดหกแผ่น
หนานี่นะ
อืม
ค่ะทาแบบบางๆตรงนี้อ่ะไหนลองซินักเรียนจับทา
เอาไข่แดงทาหน้ามัน ให้ทั่วแล้วก็เราจะเอาไปอบกันนะคะ ว้าว น่าให้มาก